แปลกใจมากค่ะ อยู่ดีๆ ลูกค้าก็ติดต่อเข้ามาเพื่อที่จะสอบถาม อยากได้เซ็ตเครื่องเติมลมไปติดตั้งที่บ้าน ลูกค้าบอกว่าอยากได้แบบทนๆ เหมือนที่ปั๊มน้ำมันใช้ แต่ขอแบบขนาดกระทัดรัดไม่เกะกะ เราเลยจัดชุดเซ็ตพรีเมียมให้เลยค่ะ ทั้งปั๊มลมสายลมแล้วก็เครื่องกรองลม ราคาดีเพราะว่าซื้อจากผู้จัดจำหน่ายโดยตรงบริษัท Kingpower Inter Supply ไม่ต้องห่วงเรื่องค่าติดตั้งเพราะลูกค้าสามารถเสียบปลั๊กแล้วก็ใช้งานได้เลยค่ะ ติดตั้งไม่ยากสามารถโทรสอบถามผู้เชี่ยวชาญได้ตลอดเวลา ราคาดีแถมได้สเปคเดียวกับปั๊มน้ำมันไปเลยค่ะ จุดเด่นของเครื่องนี้มี Auto Calibration ในตัว แรงดันลมมีความแม่นยำมากๆค่ะ ทีนี้เราก็จะได้ค่าลมที่แม่นยำทุกวันก่อนออกจากบ้าน สะดวกปลอดภัยไม่ต้องไปตากแดดร้อนๆ สนใจติดต่อสอบถาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด บริษัท Kingpower Inter Supply ยินดีให้บริการค่ะ ว่าแต่รถลูกค้าสวย